สัตว์อีดอกทองอีควย
นี่ผบไม่ไหวแล้วนะผบขออนุญาตจับนะ
เหรอ
พลตำรวจเอกผบมาแล้วจ้า อันนี้ยืนหาพ่อน้องเหรอจ๊ะ ยืนหาพ่อมึงเหรอจ๊ะ เวทพ่อมึงอะเวท JK เปล่าเวท JK เปล่าเวท JK เปล่า ไปครับได้หนึ่งครับ ไปครับ จ่าครับจ่าครับมาเลยครับจ่า
ใช่ ผมบอก
ครับน้อง ครับ
ผมบอกครับผมจะโดนช่วยดีผมบอกช่วยดี
อยู่ตรงไหนวะ
สารวัตรสารวัตรสารวัตร
ครับ
Few moments later.
ลงจากรถด้วยครับลงจากรถด้วยลงจากรถครับลงจากรถครับ ลงจากรถเดี๋ยวนี้ครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลอันนี้ขออนุญาตนะเพราะว่าแม่คุณทำ
สภาครับสภา
ครับ
ผิดกฎหมายแม่คุณค้าบริการทางเพศ
เขาไล่อะ
ไอ้เหี้ยอย่าชนไอ้อย่าชนกูจะขึ้น
ซึ่งมันเป็นแบบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเลยนะครับ
อุ้ยรถสวยดีว่ะเฮีย แป๊บนึงนะกูดูหน้าจอไอ้เหี้ยชุด
Few moments later.
คุณเป็นอะไรครับคุณเป็น
สวัสดีครับผบ.ตำรวจมารายงานตัวครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ
ผบ.ตำรวจพลเอก
เอ้าสภาไม่ได้ยิ่ง
Nani Santos รายงานตัวครับ ขออนุญาตจับกุมนะครับ พอดีว่าเหยยศครับเพิ่งได้มาครับ อันนี้ผบ.ครับ อันนี้ผบ.ขออนุญาตจับกุมนะ
พ่อครับผม
ฮัลโหลครับอันนี้ใส่แฟชั่
แม่ครับ แม่ครับผม
นมันผิดกฎหมายนะครับขออนุญาตปรับนะไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย
พลตำรวจเอกขออนุญาตจับนะ
เฮียไม่ไหว ไม่เปิดดิเปิดดิ
ฮัลโหลครับ
โหลผมจะตายแล้วผมโดนชนเนี่ย
เฮ้ยมึงจะวอลเรียกเพื่อนหาแม่มึงไงกะหรี่ไอ้สัตว์อีดอกทองอีควย
บ้า
นี่ผบ.ไม่ไหวแล้วนะผบ.ขออนุญาตจับนะ
ฮัลโหล สภาเปิดให้ผมเข้าไปก่อนฮัลโหล
พอดีว่าผบ.เพิ่งได้ยศมาผบ.เห่อะมาก อันนี้พวกคุณยืน
อุ้ย จะล็อกหาพ่อมึงอ่ะ
แอคนะ อันนี้พวกคุณลักลอบเข้าไทยป่ะครับเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนคนไทยเลย คือมันผิดกฎหมายนะครับ
ฮัลโหลสภาผมจะโดนฆ่าสภา
สภามึงจะจับเพื่อนกูหาพ่อมึงอะ
พี่ครับช่วยด้วยครับ
จะโดนฆ่าสภา
ผมโดนเลยครับพี่
กูโดนแบนกูโดนแบน
พี่ครับผมโดนเลยครับพี่
ฮัลโหลครับ